ดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมผีหลอนๆกัน เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหลอนได้แค่นี้ อุ้ย มันจะแย่งรถเราเต็มๆ ไป จะเร่งรถคนอื่น ให้มันไป ไม่ ไม่ หยุด โอ้ย ตลกตายนะ Let's go. เฮ้ย ใครหยุดเป็นเกย์ Let's go. จะดับปดกระยับปะกะปิปะปะเจกโต โอ้ อีหยังวะเนี่ย อย่างอินซีนี่วะ ไอ้ บอกเลยเนาะ ฉันจะล้างแค้น แค้นนี้ต้องชำระ เฮ้อ รอเพื่อนกี่โมงจะมา เพื่อนมาแล้ว คำเตือน กระโดดไปข้างหน้า อะไร ไป สกิปวิดีโอค่ะ แล้วซิกมาป่าน้ำตาจะโป้งให้ใคร โชว์ พอ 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 เลี้ยวไปทางนี้เลยไม่ได้เลยไอ้น้อง แน่ มีการวงกลมวงเกม มีการวงกลมวงเกมซะด้วย อันแน่ ไม่ส่งซิกเลยเนาะ แป๊บนึงไอ้น้อง หยุด หยุด โอเค ไม่หยุดแหละ เลย มีคนตกเต็มเลยเว้ย เฮ้ย อะไรเรืองแสงได้โคตรสวย อ้อ โอ้ เออ เอาเป็นว่าหยุด หยุด จึบ จึบ ไป <laughs> ไอ้จันเจ้าเพิ่งมาทีหลัง ไม่เป็นไรนะไอ้น้อง จันเจ้าเป็นจอจาน เราเชิญมาตั้งนานแล้วแต่มันไม่เข้าตามเรา งั้นเราปล่อยมาเล่นผีๆคนเดียวแล้วกัน คนที่เข้ามาในนี้เขาจะรู้กันดีใช่ไหม ว่าเสียงมันโคตรช็อตฟีลตอนเข้ามาในแมป ใครที่เล่นเสียงดังเพราะไม่ได้ยินนี่ อ้าว น้ำตาจะไหล แงว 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 อุ้ย ไอ้ซอมบี้น้ำลายไหล อยู่รังเกียจ แงว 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 ขอคุยกับเพื่อนด้วยนะทุกคน จริงๆ เราจะพิมพ์ว่าไม่หลอนเลย จะกลายเป็นไม่หล่อรอเลย คืออะไรอะ เจอเขียวๆเรืองแสงอีกละ ไม่เข้าใจคืออะไรอะ อยากรู้มากเลยว่าข้างบนนั้นมีอะไรแต่มันมืดจะมองไม่เห็นเลยอะ ไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บช็อตฟิลตาย จะโดนแน่ ถ้าเกิดไปถึงปุ๊บแล้วตาย เฮ้ยอีจันเรียก ถามไปเลยว่าอะไร เกณฑ์อยู่เด้อสู เขาบอก เพื่อนเราบอกว่าน่ากลัวเราบอกว่าเล่นกับเจนอยู่เว้ยบ้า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  โอเค ฮ่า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  โอ้นั่นไงสีเขียวๆเรืองแสง โอ้ยผีนี่ผีหน้ากากอนามัย checkpoint เหรอยังไง เต็ง จะพูดตรงปะ ทุ่ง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  ค่อยๆไปแบบชักช้ากัน ทุ่ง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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ขอโทษสำหรับภาพหลอนที่ทำให้ทุกคนตกใจ แต่ก็ไม่ต้องตกใจหรอกนะเพราะมันไม่ค่อยน่ากลัวอะไรมาก ตอนนี้เราปรับแสงให้สว่างที่สุดแล้วนะที่เหลือคนก็ไปปรับเอาเอง ตอนนี้ดูเราแล้วกันไปกันต่อ รู้สึกว่ามันช้าเกินไป โอเคพอ ถ้าเราอีกนิดนึงเราจะไปละ Let's go จมน้ำตุย อะฮิโอ จอบอกว่าเป็นคนไทยใช่ไหม เจนบอกว่าอาฮิ มันจอจานเหมือนกันไง ก็ต้องคุยกันรู้เรื่องมั่ง ไปกันต่อ ปีเปียวปะปะละปีปิ้วปีปิ้วปะลิปะดิปะดิปะดิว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  ดิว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 ตาลาลิวลิวลิวพอ ร้องเพลงนั่นแหละ มีภาพช็อต feel แล้วหรอมันจะดีมากเลยถ้าเกิดเราพูดว่าไม่มีภาพช็อต feel แล้วหรอแล้วมีภาพช็อต feel ไม่ใช่ภาพข้างหลังนั่นนะ กำลังเคี้ยวลิ้นตัวเองอยู่โคตรอร่อยเลย สักครู่เลย สักครู่เด้ออ๋อ อะ อะ หยุด หยุดเลย เบาเบาเบา เอาไป ไม่ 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 เกิดอะไรขึ้น ไม่ มา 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 ไม่ ไม่ ไอ้บ้า จะเคี่ยวมันอีกละ เฮ้ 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 แง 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 โอ้ย วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บุ้ย